Aloha โอเคครับผม สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม Yikaloha เก็บเกม Rust แล้ววันนี้อยู่กับ Rust Update ที่กำลังจะเข้ามาในเดือนกุมภาพันธ์นะครับต้องบอกเลยว่านี่จะเป็นอัปเดตใหญ่ที่กำลังจะมาในเดือนหน้า นั่นก็คือธีมของยุคกลางนั่นเอง และจากข้อมูลที่ผมได้ไปหามาเนี่ย การเล่นในโหมดยุคกลางเนี่ยก็จะเป็นโหมดเฉพาะเลยนะครับ เขาจะไม่ได้เอามารวมกับในการเล่นปกติ ถ้าเกิดว่ามารวมกันแล้วเนี่ยผมว่ามันก็น่าจะไม่สนุกเท่าไหร่ เพราะยุคกลางก็จะไร้ความหมายเลยนะครับ นั่นเป็นสาเหตุที่ทางเฟกพันเนี่ยก็เลยเพิ่มโหมดเฉพาะของยุคกลางเข้าไปในเกม Rust นะครับ แล้วที่มาที่ไปของยุคกลางเนี่ยมันก็มีเนื้อเรื่องเล็กๆมาให้เราด้วยนะครับ โดยเขาได้เล่าถึงเหตุการณ์ที่ยุคของ Rust เนี่ยมันเป็นยุคที่หาของได้ยากอยู่แล้ว อารยธรรมที่ล่มสลาย อาวุธยุทโธปกรณ์และกระสุนก็แทบจะไม่เหลือแล้วนะครับ และมันทำให้มนุษย์ในยุคนั้นต้องเริ่มหาวิธีการสร้างอาวุธใหม่ๆ ที่มันไม่ซับซ้อนจนเกินไปและหาได้ง่าย ก็คืออาวุธในยุคกลางนั่นเองนะครับ นี่เป็นที่มาที่ไปของธีมนี้นะครับผม แล้ววันนี้ผมให้พาเพื่อนทุกคนเนี่ยไปรู้จักกับไอเทมที่จะเข้ามาใหม่ของเกม Rust ในยุคของยุคกลางนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาลองใช้งานไอเทมใหม่ในยุคกลางที่เข้ามากันนะครับ โดยแต่ละแบบเนี่ยมีหน้าที่ทำอะไรบ้างนะครับ ผมว่าหลายๆคนเนี่ยพอมองภาพเนี่ยพอดูรูปของไอเทมชิ้นนั้นแล้วก็น่าจะดูออกว่าแต่ละอย่างเนี่ยมันเอาไว้ทำอะไรนะครับผม อย่างตัว tower ตัวนี้เนี่ยถ้าใครเคยดูหนังแนวสงครามหรือว่า The Lord of the Ring ภาคที่ 3 เนี่ยก็จะเห็นได้ว่ามันจะมีพวก orc เนี่ยได้ขนกองทัพมาบุกเมืองของผมจำชื่อเมืองไม่ได้นะครับ แต่เป็นเมืองสวยๆอ่ะผมจำชื่อไม่ได้แล้ว แล้วก็จะมีไอ้ tower แบบเนี้ยที่มันขนพวก orc มาด้วยนะครับ วิธีการใช้งานเนี่ยก็แบบในหนังเลยนะครับ เมื่อเราจะบุกโจมตีบ้านของผู้เล่นคนอื่นเนี่ยแล้วเราไม่มีบันไดนะครับ เราสามารถใช้ตัว tower นี้ได้ ซึ่งมันสูงหลายชั้นมากๆนะครับ เดี๋ยวจะลองใช้งานให้ทุกคนได้ดูกันแล้วกันนะครับผม อันดับแรกเลยเราก็ดันเข้าไป ผมไม่แน่ใจว่ามันสามารถเอาม้าเนี่ยมาช่วยลากจูงได้หรือเปล่านะครับ เมื่อดันเข้ามาถึงแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะปีนขึ้น tower เนี่ยแล้วก็กระโดดเข้าไปยังบ้านคนอื่นได้เลยนะครับ มันจะมีประมาณสักกี่ชั้นวะเดี๋ยวผมนับก่อนนะ 1 2 3 4 ชั้นนะครับ สูงสุด 4 ชั้นเลย ถือว่าสูงมากนะ และแถมยังกลายเป็น tower ที่เราสามารถที่จะยิงคนอื่นได้ด้วยนะครับ เป็นไงทุกคน ดีปะอันนี้เจ๋งมากเลยนะ ผมชอบมากเลยอะ อีกอันนึงเลยเนี่ยผมค่อนข้างชอบเลยนะครับ นั่นก็คือตัวยิงก้อนหินนั่นเองนะครับ เหมือนในหนังสงครามเลย เราสามารถที่จะ บรรจุ กระสุนได้ 3 รูปแบบนะครับ ก็จะมีก้อนหินระเบิดไฟแล้วก็ระเบิดแบบระเบิดไปบอมนะครับ แบบนี้นะ นี่มี 3 รูปแบบ แล้วก็อีกอันนึงเนี่ยเราก็สามารถใส่ตัวเราไปได้ด้วยนะครับ กระสุนรูปแบบที่ 4 ตัวเราเองปิ้วไปแล้วจ้า <laughs> ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเราจะลองยิงใส่บ้านหินตรงนู้นดูนะครับ ผมจะเริ่มจากตัว ก้อนหินธรรมดาก่อนนะว่ามันจะมี damage เท่าไหร่นะครับผม เดี๋ยวลองยิงดู แป๊บหนึ่งนะครับ reload นานหน่อย แต่ก็นั่นแหละคือยุคกลาง มันต้องใช้เวลาในการทำหลายๆอย่าง ยิง โอเคเดี๋ยวเราบินไปดูกันนะครับว่ามันมี damage เกิดขึ้นไหมสำหรับตัวก้อนหินธรรมดานะฮะ โอ้ไม่มี damage เลยว่ะ ไม่มี damage เข้าเลยว่ะ น่าจะเอาไว้ใช้ยิงบ้านไม้หรือเปล่าเดี๋ยวลองดูเป็นกระสุน กระสุนไฟนะครับระเบิดไฟอันนี้ก็น่าจะไม่มี damage นะผมว่ามันน่าจะเอาไว้โจมตีพวก เป็นกำแพงไม้อะไรพวกนี้มากกว่าว่ะ โจมตี โอ้มหรือว่าเรายิงไม่โดนเองวะ เอาเถอะไปนิดนึงแล้วกัน เดี๋ยวลองดูอีกรอบ ใส่ไป <coughs> โจมตี วะเหมือนจะโดนนะนี่เหมือนจะโดนนะ ไม่ดูหน่อย ก็ไม่ โหเข้าอยู่นะคนดู แต่ว่าแม่งเบาหรือว่าเมื่อกี้คือระเบิดไฟวะ เดี๋ยวลองดูอีกรอบ ไม่ชัวร์ไม่ชัวร์ต้องย้ำอีกทีนะครับอันนี้เป็นตัวเป็นเซิร์ฟเวอร์ test นะครับในตอนอัปเดตเข้าไปจริงเนี่ยมันอาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเลยนะครับทุกคน โจมตี อ๋อกระสุนไฟมันย้อยมันไม่ถึง กระสุนไฟมันไม่ถึงนะครับมันย้อยไปแต่ละกระสุนก็มีเขาเรียกว่าระยะของมันด้วย เดี๋ยวต่อไปเราจะลองเป็นกระสุน pipe bomb ดูนะครับว่ามันจะ damage เท่าไหร่นะครับผม ไม่รู้ว่าจะถึงหรือเปล่านะ อุ้ย เฮ้ยแต่เมื่อกี้โดนแบบเฉียดๆนะลดไป9 damage เลยเดี๋ยวลองเติมไปหน่อย โอเค อันนี้น่าจะโดนอยู่ pipe bomb มันย้อยมาก บรรจุกระสุน โจมตี ตูม เอ้ยอันนี้ไม่โดนโดนไม่เต็มนะเดี๋ยวเขาเถอะไปอีกนิดนึง มันกะระยะมากมันกะระยะยากมากนะครับทุกคน รอบนี้น่าจะโดนนะน่าจะโดนเต็มๆนะเดี๋ยวผมจะค้ามาอีก ไป โอ้ยเฮ้ยแรงนะคนดู แรงอยู่นะก็ยังไม่โดนเต็มๆว่ะ เติมไปอีกนิดนึง อันนี้น่าจะโดนเต็มๆแล้ว เดี๋ยวผมต้องรอซ่อมกำแพงก่อนนะครับผมอยากรู้ว่ามัน damage เท่าไหร่ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเราบรรจุกระสุนไปก่อน มาลองดูรอบนี้ บรรจุกระสุน ยิง ตรงนี้น่าจะเต็มๆแล้วนะโอ้โห ประมาณ50 damage นะครับต่อ1ลูก เฮ้ยเอาเรื่องว่ะแล้วมันใช้อะไรครับไปดูก่อน มันใช้เป็น empty tank กับ gunpowder นะครับโหอย่างละ10เองเหรอ ส่วนนี้ใช้เป็นก้อนหินกับ low grade 1ผมว่าอันนี้น่าจะเป็นตัวเซิร์ฟ test นะครับมันเลยน้อยแบบนี้นะครับผม เฮ้ย เอาเรื่องนะ ผมว่ามันอยู่นะในการ raid แบบยุคกลางมันน่าจะยืดเยื้อมากๆเลยนะครับ โอเค แล้วนี่ก็เป็นการทำงานของตัวยิงก้อนหินนะครับผม ในส่วนต่อมานะครับก็จะเป็น crossbow แบบโบราณนะครับเขาเรียกว่าป้อมปืนโบราณดีกว่านะครับ สมัยก่อนในพวกยุคกลางเนี่ยมันยังไม่มีพวกปืนกลอะไรพวกนี้นะครับ ในการประดิษฐ์ป้อมปืนในยุคนั้นเนี่ยก็จะใช้เป็นหน้าไม้ขนาดใหญ่นะครับผมแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะลองยิงศัตรูเราดูนะครับว่ามันจะแรงขนาดไหนนะ แล้วก็กระสุนของหน้าไม้เนี่ยก็จะมีทั้งหมด 4 รูปแบบนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลองใช้กระสุนเป็นกระสุนหัวฉมวกแล้วกันนะครับ ตอนแรกผมนึกว่าเป็นหัวระเบิดนะครับ ไม่ใช่นะ ไอหัวระเบิดจริงมันคือกระสุนของกระสุนไฟนะครับ อันนี้เป็นกระสุน หัวเหล็ก มาดูกันว่าแรงขนาดไหน จะยิงเข้าหัวเลยนะ โอ้ นักแสดงตายเลย โคตรแรงอ่ะคนดู อันเนี้ยจะเป็นป้อมปืนที่เราจะเอาไว้ใช้ในการกันบ้านจากการถูกบุก ของฝั่งตรงข้ามนะครับทุกคน อันนี้คือป้อมปืนนะ ให้จำไว้เลยว่ามันคือป้อมปืนนะครับ เพราะว่าในโหมดของยุคกลางเนี่ยผมคิดว่าระบบไฟไม่มี ปืนไม่มี ผมว่ายานี่น่าจะเป็นยาพันด้วยมั้งเผื่อ <laughs> ไอระบบที่เราเคยเล่นกันมันจะออกไปนะครับ มันจะเหลือแบบยุคกลางจริงๆครับ เราใช้พวกเครื่องมือพวกนี้ในการ raid บ้านกันนะครับ ซึ่งมันเจ๋งมากเลยนะทุกคน เดี๋ยวต้องมาดูอีกทีว่าตอนที่เป็นอัปเดตในเดือนหน้าแล้วเนี่ย มันจะเป็นอย่างที่ผมพูดหรือเปล่านะครับ ในส่วนสุดท้ายเนี่ยผมคิดว่า อันนี้เนี่ยก็คือเครื่องที่ทุกคนก็น่าจะเคยเห็นในหนังยุคกลางเหมือนกันนั่นแหละนะครับ มันจะเป็นในหนังเนี่ยเขาจะใช้เป็นคนเนี่ยในการแบกท่อนซุงใหญ่ๆใช่ไหมแล้วก็กระทุ้งประตูให้มันพังใช่ไหม แต่ว่าในโลกของ Rust เนี่ยเขาก็มีการประดิษฐ์ขึ้นมานะครับ โดยใช้ เขาเรียกว่าแขนของรถแบ็คโฮนะครับ รถตักดินนะในการมาใช้เป็นเครื่องกระทุ้งประตูนะครับ เดี๋ยวเราจะลองกระทุ้งกันว่า มันจะได้ damage เท่าไหร่นะ ก่อนอื่นเลยต้องใส่ rocket ตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการขับเครื่อง ไป บุก โจมตี กด E นะครับตูม โจมตี โอ้ damage ก็แรงเอาเรื่องนะ น่าจะครั้งละ 50 damage นะครับที่ทำได้ ตอนนี้เนี่ยผมก็อยากเห็นแล้วนะครับว่าถ้าเกิดอัปเดตมาเนี่ยการเล่นในรูปแบบของยุคกลางเนี่ยมันจะเป็นแบบไหนนะครับผมมันน่าจะสนุกแน่ๆเลยนะครับ และนี่ก็เป็น item ทั้งหมดที่อัปเดตเข้ามาในธีมของยุคกลางนะครับ นอกจากนี้เนี่ยยังมีในส่วนของเสื้อเกราะที่ทุกคนเห็นด้วยนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันน่าจะเป็น skin นะ skin ของเกราะกระป๋องนะครับ อาจจะเป็น DLC นะครับ อันนี้อาจจะเป็น DLC นะ แล้วก็โล่ที่ผมใช้อยู่เนี่ยก็สามารถที่จะบล็อกได้ด้วยนะครับ นี่เห็นไหม และนี่ก็เป็นอาวุธชิ้นใหม่ที่เพิ่มเข้ามาในยุคกลางนะครับ ก็คือ mini crossbow นะครับ crossbow นี้เนี่ยก็จะสามารถบรรจุได้ถึง 4 ดอกเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะลองยิงทุกคนดูนะครับว่ามันจะยิงประมาณไหนนะ หนึ่งอู้ตายเลย อันนี้มันเป็นบอทนะครับ นี่ ถือว่าดีอยู่นะแต่ปัญหาเลยคือเวลา reload เนี่ยมันจะ reload ช้ามากเลยนะครับ เดี๋ยว reload ให้ดู เพราะว่ามันมี4ดอกไงมันก็เลยต้องใช้เวลาหน่อยนะครับเนี่ยมันต้องคอยทำแบบนี้ให้ครบทั้ง4ด้านนะครับและนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะอัปเดตใหญ่มาในเดือนหน้านะครับผมต้องบอกเลยว่าเกม Rust เนี่ยเป็นเกมที่ไม่หยุดพัฒนาจริงๆนะครับและในอนาคตก็จะมีอัปเดตที่น่าสนใจอีกมากมายเลยนะครับเช่นการทำอาหารก็จะเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับรวมถึง biome ใหม่และก็มีเสือจระเข้ที่จะอัปเดตเข้ามาด้วยในครั้งต่อๆไปก็ต้องดูกันว่าในปี 2025 นี้เนี่ยเกม Rust จะมีอะไรอัปเดตมาเจ๋งๆให้เราได้ดูกันบ้างนะครับแต่ผมมั่นใจว่าต้องมีอย่างแน่นอนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิป Rust Update หน้าขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับและก่อนจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมต่อไปนะครับ